ก่อนที่ข้าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ขอท่านช่วยอวยพรข้า ประทานพรให้ ข้านั้นได้ ปกป้องธรรมชาติ ด้วยชีวิตของข้า
ข้าจะใช้ธนูนี้ ยิงไปที่หัวใจของเจ้า เจ้าหนีไม่รอดแล้วนะพารูนเตรียมตัวเอาไว้ให้ดี <laughs>
อภินิหารเจ้าหญิงผู้กล้า จันทร์ถึงศุกร์เวลา 20:50 น.